สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Chevrolet Optra นะครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ วันนี้ออกนอกสถานที่มาที่ บิ๊กซีบางพลีนะครับ เราติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ มาพร้อมหน้ากากใหม่นะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ แสงไฟจะดับลงนะครับ มีสัญลักษณ์ไฟติดด้วย ไฟปุ่มกดก็จะสว่างนะครับ ปิดไฟหรี่นะครับ แล้ว กล้องหลังนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยกล้องหลังจะทำงานทันทีนะครับ เทสกล้องหลังนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ R นะครับ กล้องหลังจะทำงานทันทีนะครับ กล้องของเราเนี่ย เวลากลางคืนนี้จะสว่างสว่างมากเลยนะครับ เลนจะปรับแสงให้อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้ครับ เกียร์ P นะครับ เราไปดูกล้องหลังนะครับ เราติดตั้งกล้องหลังไว้ กล้องหลังจะติดใต้ โลโก้นะครับ ตรง ข้างหลังโลโก้ มาดูเมนูนะครับ หน้าแรกนะครับ เมนูพื้นฐานนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น ดูหนังฟังเพลงนะครับ เข้า YouTube แอป Play Store ไว้ดาวน์โหลดนะครับ เรามาดู YouTube นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth แล้วถ้าเราออกอะ มันก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
แล้วปาดมา
ครับ ถ้าปัดมาก็เล่น มันก็เล่นจอเดียว
อ๋อ
สมมติว่าเราจะหาอีกจอหนึ่งเราจะเลือกตัวไหนเงี้ย แล้วก็ มันก็ย่อไว้ได้ โอเค มันก็โผล่มา นี่ครับ มาแล้ว
ติดนะ
ติดครับ ติดครับ โอเค ได้ แอร์ก็ ติด แต่ว่า ไฟเครื่องยนต์ของคุณพี่มันหายไปอะครับ
นะ
ไฟเครื่องยนต์มันหายไปอะครับ มันไม่ติด ปกติมันไฟเครื่องยนต์มันต้องติด ครับ
ต้องตัดสวิตช์นี้ก่อนพี่ มันขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่เหรอ เวลาเราสตาร์ท ถ้าจะถนอมเราก็ปิดก่อนนะครับคุณพี่ กดแช่ไว้
เอาไปต้องกดปิดตรงนี้กดแช่ไว้
ครับ กดแช่ไว้ก็จะดับ แล้วเราก็สตาร์ทได้
มาอยู่นี้มา
ครับ มาอยู่ตรงนี้
รับโทรศัพท์ดูในคลิปอยู่ น่าจะอยู่ตรงนี้นะไม่
ใช่ ปกติมันน่าจะอยู่ฝั่ง
ใช่มันของเมืองนอกไงเขาพวงมาลัยทางนี้นะ
ครับ อืม ครับผม พวงมาลัยทางนู้น แล้วก็ กดออก เวลาเล่น YouTube กลางคืนนะครับคุณพี่ เดี๋ยว สมมติ ขับรถแล้วอยากเปิดเพลง YouTube เนาะ แล้วทีนี้ขับรถมันแสบตาเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะ ดับ อย่างนี้นะครับ จิ้มอีกที แต่ถ้าเป็น ปิดเครื่องตัวนี้ กดแช่ไว้ก็จะดับ จิ้มไม่ได้นะครับ ต้องมากด ที่เดิมถึงจะเปิด แล้วก็ เล่น ครับ ถ้าปิดครั้งเดียวจะเป็นปิดเสียงนะครับคุณพี่ สมมติว่าเราไปโดน จะปิดเครื่องแต่ว่าไปโดนครั้งเดียว
อ๋อปิดเสียง
มันก็จะเป็นปิดเสียง มันก็จะไม่ดับนะครับ เราต้อง
ต้อง
เปิดมันก่อน
กดแช่ไว้
ครับ แล้วกดแช่ไว้ จะดับ อันนี้ก็ลดเสียงเพิ่มเสียงกับ
อ่า
โฮม
เข้าใจ
ประมาณแค่นี้
มัดเสียงนี้กด
ครับ กดที่เดียว ก็ปิด ถ้าเกิดว่าคุณพี่ถอดแบตเตอรี่แล้วมัน เข้า YouTube เข้าไอ้ Google อะไรไม่ได้นี่เดี๋ยวคุณพี่โทรหาผมอีกทีหนึ่งเนาะ
ผมไม่ได้ถอดมั้งมันก็อยู่งั้นแหละแบต
ครับ แต่ผมดูแล้วเครื่องคุณพี่นี้น่าจะไม่เป็นไรครับ แต่เจอเครื่องหนึ่งครับถอดแบตเตอรี่แล้วหาย
อ๋อ
ครับ อันนี้เผื่อเฉยๆเนาะเผื่อคุณพี่ว่าเฮ้ยทำไมมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรมีปัญหาเดี๋ยวโทรถามอีกแล้ว
ครับ อ่า